ไปเอามือหนึ่งมึงพาญาติมึงไปเอามือหนึ่งเสียกูมือสอง
บอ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 
กูจะพาไปซื้อมือหนึ่ง
เจ้าได้ค่าคอมบ่เดี๋ยวนี้เจ้าพาคอยไปซื้อเดี๋ยวนี้
มันได้หลายกว่ากันเยอะ
ก็เลือกเอาตัวมักกันไหนมือหนึ่งหรือมือสองอ่ะ
มือหนึ่งเป็นล้านเลยนะเนี่ย
โอ้
แต่มือหนึ่งดาวเจ็ดบาทได้ไหม
โอ้งามเว้ยคันนี้ไฟไฟสิพาพี่น้องมาเอารถคันนี้นะ
โอ้ยมึงเป็นบ้าดิ
งามเว้ย ยังอีก
ไปเอามือหนึ่งไป
ใส่
เสียกูมือสองบ่ได้มือสองบ่ได้ไปไปไป
บอบอบอขอยเอามือสองนี่นะถือก็กันทั้งสามแสน
โอ้ยถือกระถืออยู่มันกระเทิน
เนี่ยรถปีหกหานั่งเนี่ย
ปีหกหาพร้อม
เออ
ว่าออกมือหนึ่งซะ
เอามันเลี้ยงสามหมื่นโลนึงเนี่ย
มึงเสียโหลมึงพาญาติมึงไปมือหนึ่ง
ตกโลละสิบบาทนึงไหม
ไปเอามือหนึ่งมึงพาญาติมึงไปเอามือหนึ่งเสียกูมือสอง
บอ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 ถือก็กันสามแสนต่างกันบางใดมือหนึ่งกับมือสองอ่ะ
อืม โอ้ยรถมัน
สภาพใช้งานแค่นิดเดียวเอง
รถคำว่ามือสองนี่มันจบแล้วนะยอดเชื่อกูนี่ไปไปเอิญญาติมึงมาแล้วไปซื้อมือหนึ่งกับกูเลยกระเทิน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ภายในยังใหม่กิ๊กอยู่เลยเนี่ยจะว่ามือหนึ่งมือหนึ่งอย่าง
มาไม่ยังไหนทำความสะอาดก็ไม่ตัวแต่มันใช้งานแล้ว
เขาใช้งานแล้วก็ใช้งานตัวรถซื้อมาใส่งานไหม
จากโลแล้ว
สามหมื่นโลตกโลละสิบบาทนึงอ่ะ
นั่น
ถือก็กันอีกตั้งสามแสน
บอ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 ไปไปเสียเสียไปตามญาตินี่กูจะพาไปซื้อมือหนึ่ง
เจ้าได้ค่าคอมบ่เลยเนี่ยเจ้าพาคอยไปซื้อเดี๋ยวนี้
มันได้หลายกว่ากันเยอะ
ยังไงเถียงกันเรื่องอย่างฮะ
เออสิมาพาไปซื้อรถมือหนึ่งครับ
ก็เลือกเอาตัวมักกันไหนมือหนึ่งหรือมือสองอ่ะซื้อได้หมดแหละแล้วแต่เราชอบ
แต่ผม อยากได้มือสองนี่แหละ
เออมือสองทำไมมันก็วิ่งมาเท่าไหร่สามหมื่นโลแล้วราคาเท่าไหร่เจ็ดแสนเอ็ดไหม
สามหมื่นโล
เจ็ดแสนเอ็ดครับ
เออถูกกว่ามือหนึ่งประมาณเกือบสามแสน
โอ้โห
มือหนึ่งเป็นล้านเลยนะเนี่ย
เออ
เออ
ถูกกว่ามือหนึ่งสามแสนก็แล้วแต่ถ้าชอบมือหนึ่งก็ไปซื้อได้แต่มือหนึ่งดาวเจ็ดบาทได้ไหม
เอาแต่
อ่า
นั่นไงเป็นไหนบ้าเนี่ยที่นี่ดาวเจ็ดบาท
อ่า แล้วแต่ก็คือว่าถ้ามีดาวเยอะเราก็ไปเอามือหนึ่งก็ได้มีดาวสักสองสามแสนแล้วก็ไปดาวมือหนึ่งก็ได้แต่ว่าถ้ามีดาวเจ็ดบาทหรือดาวห้าหกหมื่นอยากดาวเพิ่มเราก็ดาวได้นะแต่มือหนึ่งไม่มีทางรุ่นนี้เกียร์ออโต้ตัว
เออ
Z เนี่ยที่จะดาวห้าหกหมื่นไม่มีทาง
ปีหก
อืม
นี่คือดาวเจ็ดบาทได้ด้วยแล้วแถมประกันด้วย
ห้าด้วย
อืม
และมือหนึ่งได้แม็กเดิมไหมอันนี้ได้แม็กแต่งแต่งยัง
แม็กซิ่งด้วยสวยด้วย
อ่าแม็กแต่งไหมยางมือยางใหม่มือหนึ่งเหมือนกันแม็กกับยางนี่เป็นมือหนึ่งเหมือนกันนะ
เออ
โอ้กิ๊กกิ๊กเลย
อ่าแล้วดูภายในที่เป็นไงตัว Z ได้เบาะหนังออโต้วิ่งมาเท่าไหร่สามหมื่นกว่าโลมันก็ตกเท่าไหร่ที่ไปหมื่นละแสนอ่าวิ่งไปหมื่นโลลดไปแสนหนึ่งวิ่งไปหมื่นโลลดไปแสนหนึ่งใช่ไหมวิ่งมาสามหมื่นก็ลดไปมาสามแสนแล้วแต่อยากเลือกมือหนึ่งหรือมือสองก็ได้
สี่ประตูออโต้ เอ๊ะเอ๊ะ มึงโทรหาญาติมึงมานี่แหละ
เนี่ยคือเปลี่ยนใจป่ะเนี่ย
มันดาวเจ็ดบาทไง
เห็นไหมบอกให้ฟังผมก่อนก็ไม่เชื่อผมไง
มันได้ save ด้วยมันได้ save ด้วยไง
แล้วแต่ไม่เอามือหนึ่งก็ได้ถ้าเกิดว่าถ้าอยากสบายใจมาดูห้องเครื่องนี่ว่าคันนี้สวยไหมมา
อืม
อยากสบายใจก็ไปซื้อมือหนึ่งก็ได้แต่มือหนึ่งเราต้องใช้เงินดาวเยอะไง
นะต้อง ขอดู ขอดูอีกรอบครับ
ไม่ไม่ได้ว่าอยากซื้อที่ไหนก็ได้ไม่ได้ห้ามเลยนะ
เปิดเครื่อง
ใช่แล้วแต่ความชอบ
ชอบมือหนึ่งได้ชอบมือสองก็ได้แล้วแต่เออนี่ห้องเครื่องนี่เดิมๆสวยๆเห็นไหม
เปิดเครื่องโชว์ครับโอ้โห กิ๊กกิ๊กครับกิ๊กกิ๊ก
อ่าแล้วแต่
โอ้ยมือหนึ่งมือหนึ่งอายดิอย่างเงี้ย
ก็คือถ้าเราซื้อสดมันก็จะประหยัดไปเกือบสามแสนอ่าถ้าซื้อผ่อนก็ดาวน้อยได้ไงก็แค่นั้นเองแตกต่างกันตรงนี้คือมือสองข้อเสียคือมันเป็นรถที่ใช้งานแล้ววิ่งมาแล้วสามหมื่นโลคันนี้อ่า
ใช่
สามหมื่นโล
ถ้า คนไม่ชอบว่าโอ้มีเงินเยอะอยากซื้อมือหนึ่งก็ไปซื้อมือหนึ่งก็ไม่เป็นไรมีดาวเยอะไปซื้อมือหนึ่งอยากได้รถที่ไม่เคยวิ่งเลยไม่เคยผ่านมือใครมาก่อนก็ซื้อมือหนึ่งก็ได้อ่าไม่จำเป็นต้องซื้อมือสอง
ประมาณนี้
แม็ก
อ่าแต่สำหรับคนเป็นเป็นรถทางเลือกอ่าสำหรับคนที่มีเท่าไหร่มีดาวน้อย
ใช่
แต่ดาวเจ็ดบาทก็ผ่อนนอนหมื่นอ่าเพราะก็ผ่อนน้อยกว่ามือหนึ่งนิดนึงอ่าแต่มันดาวเจ็ดบาทไงอ่าแต่ถ้าดาวเยอะเหมือนมือหนึ่งก็ผ่อนถูกเลยอ่ะอ่าถ้าเราดาวเยอะเหมือนมือหนึ่งถถ้าดาวมันสักสองแสนเท่ามือหนึ่งเนี่ยก็ผ่อนก็ผ่อนถูกไปเลย
ภาพยังกิ๊ก แล้วผ่อน ผ่อน ผ่อนมาเท่าไหร่ครับ
อ่าก็ผ่อนไม่ถึงหมื่น
เฮ้ย
อ่าผ่อนประมาณ
นั่นไง
ไปเอิญมา
เจ็ดพัน อ่า
ค่าคอมไหนคือก่อนวะ
บอกแล้วไงไม่เชื่อไง
แล้วแต่ชอบมือหนึ่งก็ได้มือสองก็ได้ก็คือเราไม่นั้น
เนาะ
เราเขาเรียกว่าไม่อะไรนะไม่ว่ากันเนาะคนที่ชอบมือหนึ่งก็ซื้อมือหนึ่งได้มือสองก็ซื้อเป็นทางเลือกแล้วกันนะครับผมโอเค
เดี๋ยว
เอาเถียงกันอีกไหม
อย่าไอ้เมื่อกี้นี่ว่าได้ค่าคอมใช่ไหมซื้อมือหนึ่งอ่ะ
เปล่ามันก็มันอันนี้
เออ
แนะนำที่เต็นท์มังกรนี่ก็ได้ค่าคอมเหมือนกัน
ก็ได้
ไออันนี้
ก็ได
คันละหมื่นเหมือน้กัน
ก็ได้คันละหมื่นแล้วแต่มือหนึ่งให้คันเท่าไหร่
อ่า
ฮัลโหล
ค่ามือหนึ่งให้คันเท่าไหร่อยู่นี่ให้คันละหมื่นนะค่าคอมนะ
เออ
ฮัลโหลเออไอไอมามามาซื้อเต็นท์นี่แหละ
แค่คันละสองพันห้าถ้าเป็นคุย
เออเออเต็นท์นี่แหละ
แต่มันไม่รู้เลยว่าได้หมื่นหนึ่งค่าคอม
ไม่รู้ไงนั่นเองโอ้ย
โอ้ยนี่พี่ไอพาเขาไปซื้อสองพันห้าแล้วแต่แล้วแต่พี่ฝ้ายเลย
โอเคโอเค
เออ
แต่มาเต็นท์มาก่อนเด้อ
เออ
โอเคแค่นี้แหละ